วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในโลกอย่าง Ka-52 Alligator หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Alligator ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญของกองทัพไทยในปี 2026 Ka-52 Alligator คือเฮลิคอปเตอร์จู่โจมคอคู่แบบที่นั่งคู่ ผลิตโดยบริษัทคามูฟของรัสเซียและได้รับการยอมรับในระดับโลกในด้านความสามารถในการต่อสู้ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนบนทุกภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นป่าเขาทะเลทรายหรือพื้นที่ในเมืองความสามารถรอบด้านนี้ทำให้มันได้รับความสนใจจากกองทัพหลายประเทศ และในปี 2026 กองทัพไทยก็ได้ตัดสินใจบรรจุ Ka-52 Alligator เข้าประจำการ รูปลักษณ์ของ Ka-52 นั้นโดดเด่นและไม่เหมือนเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป ด้วยระบบโรเตอร์ร่วมแกน Combined Axial Rotor สองชั้นที่หมุนสวนทางกันซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นคงในการบิน ลดแรงสั่นสะเทือนและสามารถทำการบินในสภาพอากาศที่เลวร้ายได้ดีกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป ภายในห้องนักบินของ Ka-52 เป็นแบบที่นั่งคู่ขนานนักบินทั้งสองสามารถควบคุมเฮลิคอปเตอร์ได้ทั้งคู่ทำให้เกิดความยืดหยุ่นในภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการลาดตระเวนหรือการสนับสนุนภาคพื้นดินระบบอาวุธของ Ka-52 ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สำคัญมาก มันสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง เช่นวิเคอร์และอาทาก้ารวมถึงจรวดไม่ได้นำวิถีขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและปืนกลอัตโนมัติ 30 มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย เช่นเรดาร์แบบอาบาเลตที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายประเภทพร้อมกัน และระบบอินฟราเรดที่ช่วยในการทำภารกิจตอนกลางคืน พร้อมด้วยเกราะป้องกันรอบตัวห้องนักบิน และระบบหลบหลีกภัยคุกคามทางอากาศ Ka-52 มีความเร็วสูงสุดประมาณ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีรัศมีการปฏิบัติการประมาณ 460 กิโลเมตร สามารถบินได้สูงถึง 5,500 เมตร และที่สำคัญคือสามารถบินถอยหลังหรือบินแบบลอยตัวได้นิ่ง ๆ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจต่อต้านรถถังหรือการซุ่มโจมตี ในบริบทของประเทศไทย Ka-52 Alligator ถูกจัดซื้อมาเพื่อตอบสนองภารกิจในภาคใต้และชายแดน เนื่องจากมีความสามารถในการปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงสามารถใช้งานในพื้นที่ทุรกันดารได้ดี โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีภูเขาสลับซับซ้อน หรือพื้นที่ป่าดิบชื้นที่เข้าถึงได้ยาก การมีเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถตอบสนองทุกสภาพภูมิประเทศได้อย่าง Ka-52 จึงกลายเป็นสิ่งจำเป็น ในแง่ขององค์การฝึกใช้งานกองทัพไทยได้มีการส่งนักบินและช่างเทคนิคไปฝึกอบรมที่รัสเซียโดยตรง เพื่อให้สามารถดูแลซ่อมบำรุงและใช้งาน Ka-52 ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศ เพื่อรองรับการใช้งานในระยะยาว ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของกองทัพอากาศไทย ราคาของ Ka-52 ต่อ 1 ลำนั้นอยู่ที่ประมาณ 16-18 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและระบบที่ติดตั้ง โดยกองทัพไทยได้สั่งซื้อจำนวนจำกัดในระยะแรก เพื่อทดลองใช้งานก่อนจะมีการประเมินผลและพิจารณาขยายจำนวนในอนาคต แม้ว่า Ka-52 จะมีต้นกำเนิดจากรัสเซียซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ห่างไกลจากไทย แต่ความสัมพันธ์ด้านการทหารระหว่างไทยกับรัสเซียก็มีความแน่นแฟ้นขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การตัดสินใจซื้อ Ka-52 จึงเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ที่เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมรุ่นอื่นๆ เช่น AH-64 Apache ของสหรัฐอเมริกา หรือที่ 129 ATAK ของตุรกี Ka-52 มีข้อได้เปรียบในหลายด้านโดยเฉพาะในเรื่องของความสามารถในการบินนิ่ง การบินในสภาพอากาศเลวร้าย และราคาที่คุ้มค่ารวมถึงการติดอาวุธหนักและระบบป้องกันตัวที่ล้ำสมัย อย่างไรก็ตาม Ka-52 ก็ยังมีข้อจำกัดบางประการเช่นน้ำหนักที่มากทำให้ไม่เหมาะกับการใช้งานในสนามบินที่เล็กหรือพื้นที่จำกัดมากๆ และอาจต้องการการบำรุงรักษาที่ซับซ้อนกว่ารุ่นอื่นๆ แต่โดยรวมแล้วสำหรับภารกิจของกองทัพไทยในปัจจุบัน Ka-52 ถือว่าเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุด ในปี 2026 นี้ Ka-52 ได้เข้าประจำการจริงในหลายฐานทัพของไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อความไม่สงบหรือการบุกรุกจากภายนอก และมีรายงานว่าได้มีการนำ Ka-52 ไปใช้ในการฝึกซ้อมรบหลายครั้งทั้งในระดับกองพันและการฝึกร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ ซึ่งช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ ในอนาคตหาก Ka-52 Alligator แสดงผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่อง ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ประเทศไทยจะสั่งซื้อเพิ่มเติม และอาจพิจารณาอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์หรืออาวุธให้ทันสมัยยิ่งขึ้น รวมถึงพัฒนาเครือข่ายซ่อมบำรุงภายในประเทศให้เข้มแข็งขึ้นอีกด้วย Ka-52 Alligator ไม่ใช่แค่เพียงเฮลิคอปเตอร์จู่โจมธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาขีดความสามารถทางทหารของไทยในยุคใหม่ และแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศในทุกมิติ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารของไทยและทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเพิ่มภาพเสียงหรือกราฟิกระหว่างบรรทัดผมสามารถช่วยแนะนำได้เช่นกันครับ